ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง
กลับเข้ามาสู่ช่วง iSearch กันต่อเลยดีกว่านะครับที่พี่ทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ผมยังงงอยู่เลยนะครับว่าการรับประทานอาหารในที่มืดเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง
เออ ก็กินข้าวแบบมืดตื้อๆปิด
ปิดไฟ
อืม
ไฟ
อืม
มองไม่เห็นไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วคุณก็ได้ดื่มด่ำกับรสชาติอาหารแบบสัมผัส
หลับตา เฮ้ย
จากการกินรับประทาน
ครับ ครับ
จริงๆนะคะร้านนี้นะคะเป็นร้านเก๋ๆค่ะที่มีชื่อว่า
อืม
Dine in the Dark ค่ะอันแรกเลยนะคะคือไปที่ร้านอาหารนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเลือกเซตเมนูแบบ basic ก่อนเอาอาหารไหนอาหารไทย
ครับ
อาหารนานาชาติหรือว่ามังสวิรัติเสร็จปุ๊บนะคะกติกาค่ะคุณต้องเอาโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยฝากไว้หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
คุณจะไม่มีการรบกวนจากปัจจัยใดๆทั้งสิ้นเพื่อให้คุณได้ดื่มด่ำรสชาติของอาหารอย่างแท้จริง
อืม
ครับ
ค่ะ
เสร็จปั๊บพนักงานเนี่ยเขาก็จะจูงมือคุณเข้าไปในร้านอาหารที่มืดสนิท
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็นั่งที่โต๊ะอาหารแล้วก็บอกว่าโอเคนี่คือช้อนส้อมมีดแก้วน้ำอยู่ด้านนี้นะ
อืม
อุ้ยผมกำลังจินตนาการตาม
คะอาหารจะวางอยู่บริเวณนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเสิร์ฟอาหารที่คุณเลือกได้เลยละกัน
ครับ
นะคะเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาอาหารเนี่ยมาวางไว้
อืม
ครับ
สิ่งที่คุณทำได้คือคุณจะใช้อุปกรณ์การกิน
ค่ะ
อืม
หรือคุณจะใช้มือสัมผัสก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณใช้คือ
ครับ
ใช้อวัยวะของคุณและก็รับประทานอาหารนี้โดยการที่คุณมองไม่เห็น
อืม ครับ
อืม
นะคะเสร็จปุ๊บก็ดื่มด่ำเขาก็เสิร์ฟเรียงไล่เสิร์ฟจนเสร็จจบปุ๊บ
อืม
พอออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่ารสชาติอาหารที่คุณดื่มด่ำเนี่ย
ไม่ได้คืออะไรนะ
ภาพลักษณ์เนี่ยมันคืออะไร
เออ
ค่ะจริงๆแล้วน้องอุ้มว่านะเรื่องนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับหลักทางพระพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะคะบางคนใช้เวลาในการทานอาหารเพียงแค่10นาที15 นาทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยได้เคี้ยวแล้วกลืน
เออ ครับ อืม
อะไร
คือกินกินกินเสร็จแล้วยังไม่ทันได้มีโอกาสได้เคี้ยวเลยด้วยซ้ำอ่ะและที่สำคัญนะร้านนี้อุ้มได้เคยมีข้อมูลมาก่อนว่าคนที่เขามาเสิร์ฟเขาก็ตาบอด
ครับ
เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วมันเหมือนกับให้สติสว่างในความมืดอะค่ะเราจะได้มีโอกาสใช้โสตประสาทที่เราไม่เคยได้ใช้
จริง
การฟังปกติเราพูด
อืม ครับ
ใช
ถึงเวลาปุ๊บ่พูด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 ไม่ค่อยได้ฟังอันนี้ได้ฟังได้แบบ
เราต้องได้ดมกลิ่นของอาหารก่อน
สังเกต ใช
ใช่แล้วมันจะเป็นการพูดคุยบนโต๊ะอาหารที่รูปแบบที่เปลี่ยนไป
่
ครับ
เมื่อกี้เราว่ากุ้งนะ
อืม
หอมอ่ะ
เนาะไม่
อืม
มันได้ดื่มด่ำ
เคยใช้จมูกอ่ะ
ครับ
อ่ะจริงๆนะแล้ว
เออปกติน้อย
เออ
ก็ฟังว่าเคี้ยวแล้วมันกรอบมันน่าจะใช่มันจะเป็นอารมณ์อีกแบบนึงเลยนะ
มากอ่ะน้อยมากอ่ะ
พี่บีมครับแล้วร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับพี่
ร้านนี้นะคะย้ำอีกครั้งค่ะชื่อว่า Dine in the Dark นะคะ Dine Dinner
ค่ะ
ครับ
in the Dark อยู่ในโรงแรม Escort สาทรค่ะร้านนี้เปิดตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง5
ค่ะ
ทุ่มค่ะใครอยากจะไปลองทานอาหารในรูปแบบใหม่
ครับ
อืม
ก็ไปกันได้เลยค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาให้กับน้องๆหลายๆคนที่เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วรู้สึกว่าเครียด
ครับ ครับผม
ใช่
มากๆเรามีเคล็ดลับดีๆที่ง่ายมากๆหลายๆคนอาจจะเคยทำแต่ก็มองผ่านไม่ได้คิดจะหยิบเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่ต้องคลายเครียดจริงๆ
อืม ครับ
โอ้
เทคนิคแรกค่ะสอดคล้องกับเรื่องราวที่เรานำมาอัปเดตวันนี้เลยแกดเจิตต่างๆนานาเกี่ยวกับดนตรี
ครับ อืม
มิวสิก
ครับ
ใช่ใช้ดนตรีค่ะเพราะว่าดนตรีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นดนตรีที่เราเคยชอบหรือจะเป็นดนตรีที่เราไม่เคยฟังเช่นพวกดนตรีคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ได้หมด
มันสามารถช่วยผ่อนคลายอารมณ์ได้เทคนิคที่2
ค่ะ
ฉายเดียวไปดูภาพยนตร์เลย
เอาจริงอันนี้
อัน
entertain นะ
ครับ
คือถ้าเกิดจะชวนเพื่อนไปก็ได้แต่อารมณ์ถ้ามันเครียดอ่ะเราลองเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ไปนั่งดูหนังคนเดียวแล้วก็แบบ
อืม
ครับ
คือเสพแบบเต็มที่อ่ะข้อ3
อ่ะ
ครับ
คือพยายามสร้างอารมณ์ขันคือดูหนังที่มันสนุกสนุกตลกตลกอ่ะ
ครับ
เอาถูก
มันจะทำให้คลายเครียดได้ซึ่งไอ้เรื่องคลายเครียดเนี่ยนะทุกท่านรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยไปถึงเรื่องของคนที่แบบเขาเรียกเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ
เอาถูก เอาถูก
อืม
เคยมีคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเครียดในเรื่องของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตัวเองค่ะเช่นมะเร็งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาดูอะไรที่มันเป็นอารมณ์ขันเยอะๆอ่ะ
ครับ อืม
โอ้โห
ครับ
มันดีขึ้นนะ
รอดนะ
อืม
ใช่รอดแล้วก็แบบจากเดิมที่มันกำลังจะเสียชีวิตอยู่แล้วกลายเป็นว่าดีขึ้นมาข้อต่อไปนะคะเขียนไดอารี่ก็ได้ค่ะอยากระบายอะไรเกลียดใครเขียนไว้แต่ถึงเวลาเก็บให้ดี
เออ
ครับ
เคยมีมาแล้วด่าใครไว้
ลืมลืม
นำมาอ่านเจอจ้าโอ้ตายแล้วฉันนึกว่ามันจะจบลงไป
เออ
ไม่หลากหลายไงการระบายคือระบายออกทางดนตรีไปดูหนังหัวเราะ
เออ ครับ อืม
ใช
ล่าเริง่เขียนระบายใส่ไดอารี่เออ
ครับ
ใช่
ก็ได้นะ
เก็บดีๆแล้วกันนะครับ
หรือ โทรหาเพื่อนที่รู้ใจก็ได้ถ้าคิดว่าถ้าเกิดเขียนไดอารี่แล้วมันจะเป็นหลักฐานโทรหาคนที่รู้ใจก็ได้อย่างเช่น
เออ
ครับ
เพื่อนหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นแบบกิ๊กแฟนอะไรเงี้ย
เออ
ได้หมด
ได้หมด
เออแต่ระวังนะเออเราพร้อมจะระบายเออพร้อมจะระบายแล้วไหมคิดซะว่าเราฟังอยู่นะเออวางโทรศัพท์ไว้ พูดไปนั่นก็พร่ำพูดไปเออ
ครับ
ก็ไม่ก็ถือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ก็ช่างมัน
เออ
เออก็อย่าไป
ไง
แต่เราก็ได้ปลดปล่อยไง
แคร์
จบ
อ่ะถูกเออได้ได้
และข้อสุดท้ายค่ะที่อยากจะย้ำเน้นและอุ้มรู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือพลังแห่งการสัมผัส
อืม
การกอด
กอด กอดคุณแม่ทำข้อสอบไม่ได้
อ๋อ
คุณแม่
วิ่งไปกอดคุณแม่
ใช่หรือไม่ก็จะไปเจอรุ่นพี่ที่แบบ
เออ
ชอบตั้งแต่ที่พี่เขาลงแข่งบาส
เออ
กีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เครียดเครียด
ครับ
พี่เข้าใจว่าหนูเครียดอ่ะตั้งแต่ดู iTeen มาเขาบอกให้กอดสัมผัสเนี่ยแล้ว
<laughs>
ระวังโดนบาสแล้วกันนะครับ
ก็แบบ
เออถูกเอาเป็นว่าคลายเครียดได้อะคุณจะคลายเครียดแบบไหนพี่อุ้มแนะนำไปเพราะฉะนั้นสอบไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเครียดกับสิ่งที่สอบไปตั้งใจสอบต่อไปเนี่ยเอาให้คะแนนมากกว่าเดิมเนี่ยน่าจะดีกว่าค่
อืม ครับ ครับ
ค่ะเป็น
ะ
ผม
กำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนนะคะ
พูดถึงหนึ่งวิธีในเรื่องคลายเครียดของพี่อุ้มนั่นก็คือการดูหนังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็คลายเครียดให้กับทุกคนเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะเครียดกว่าเดิมเพราะเราจัดไปแล้วกับกิจกรรมiTeen ใจป๋าปิดโรงดูหนังนั่นเองครับ
สำหรับใครที่ไม่ได้ดูจะเครียดกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่จะได้เครียดกว่าเดิม
ไงบางคนอาจจะไม่รู้แต่เรารู้
สนุกมาก
เราไปดูร้านลามาแล้วTaken2ใช่ไหม
ใช่ครับผมออกแนวสืบสวนสอบสวนนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากก็มีคนแฟนคลับของไอทีเนี่ยนะครับที่มาร่วมสนุกเนี่ยไปดูกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราไปปิดโรงกันที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาสุขุมวิทที่อยู่ตรงเอกมัย
ใช่ครับ
BTS กันไปแล้วก็ไปดูกันเต็มที่เลย
ครับสำหรับใครที่พลาดในครั้งนี้นะครับก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมนี้นะครับไปอีกยาวนานเลยทีเดียวครับสนใจเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ร่วมสนุกได้นะครับที่
ค่ะ
facebook.com/iteenclub นั่นเองครับ
เชิญชวนเพื่อนๆนะครับร่วมสนุกกับ iTeen นะครับมาเล่นเกมกับ iTeen เยอะๆนะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของ iTeen เยอะๆครับจะได้ดูหนังฟรีด้วยอย่างนี้นั่นเอง
ค่ะขอขอบคุณไอทีนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ วันนี้ได้เสื้อด้วยต้องขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้เราร่วมสนุกกันนะฮะก็หวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เรื่อยๆครับผม
หนังสนุกมากเลยนะครับ Taken 2ครับสำหรับคนที่ชอบแนวมันๆบูๆครับ
ต้องมาดูครับสนุกมากๆนะครับ
ช่วงหน้าล่ะคะไอซี
ช่วงหน้าไอซีของผมเนี่ยขอเป็นประเด็นเกี่ยวกับความสวยความงามหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีผลวิจัยมานะครับ บอกว่าผู้ชายในโซนเอเชียเนี่ยชอบผู้หญิงที่มีความขาว แต่เผอิญว่าถ้าเกิดมามีพันธุกรรมดำคล้ำอย่างเงี้ยนะครับผู้หญิงพวกนั้นก็มักจะไปหาวิธีในการทำให้ตัวเองขาวขึ้น
ขาวแล้วเนี่ยขาวได้จริงหรือเปล่า
เก็บความสงสัยของทุกคนไว้นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาหาคำตอบกันสำหรับสาวผิวคล้ำจะกลายเป็นสาวผิวขาวได้จริงหรือไม่ไอซีช่วงหน้าครับ
ค่ะ